เอ้ยผิดคิวด้วย
ผิดคิว
ดูดินี่กินตะกัวที่กินตะเบ็ดตะกร้อนี่ ดีนะมันเข้ามุมปากอะลุง
อืมแบบสามตัว
เนี่ยมันเข้ามุมเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่คายแล้วเหรอ ยังอยู่ไหมเนี่ย มันไปครับ ย้ำย้ำ ย้ำ ย้ำ เอ็นขาดฟรีแล้วนี่คืออัดขนาดนั้นนั่นน่ะไอตัวนั้นเอาพอได้ตัวขึ้นใหม่เนี่ย อุ้ยลุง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 ไปแล้ว ไม่ไม่ไม่โดนหรอก สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี หากินหมานทุกท่านครับสวัสดีเช้าวัน หยุดวันอาทิตย์นะครับ วันนี้น้าใจเข้าหมายตอนเช้าเนี่ยไปที่บึงหลุมบัวกับ บ่าวสน คนบึงกาฬนะครับ แห้วครับพี่น้อง ออกจาก บึงหลุมบัวตอนเที่ยงครับตอนนี้มุ่งหน้ามาหาลุงอำนาจที่บ่อนิมิตใหม่สามสิบหกครับตามชมครับผม อ้าวมาถึงก็หมาเลยไง โธ่ <laughs> สะบัดจนนี่พักเลยเฮ้ยอะไรหลุดอ่ะ อะไรหลุดวิ่งออกเมื่อกี้
อะไรวะ เดินบึ๋งไปเลย
เออ นี่นี่
ชากเลยอะ ปัญญามาป่ะล่ะ
ไม่มา โอเคเก็บโอ้โหมาถึงปุ๊บลุงหมานเลย เหงื่อแต่เช้าอ่ะตัวเดียวนี่นะ
เออ
โถ่เอ้ย
ไม่ใช่แต่เช้าเพิ่งมา
ดีกว่าผมอยู่
มามาสักพักนี่เอง
เอ้ยผิดคิวด้วย
ผิดคิว
ดูดินี่กินตะกัวที่กินตะเบ็ดตะกร้อนี่ ดีนะมันเข้ามุมปากอะลุง
อืมแบบสามตัว
เนี่ยมันเข้ามุมเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว ไปก็วะ
ผิดคิวตัวเบลอเลย แต่พอตกจริงๆโลเดียว
ไม่เอา
โอเคครับมาถึงลุงอำนาจก็หมานพอดีเลย
ผิดคิวผิดคิวตรงนี้นี่เอง
คุณมนต์อยู่อยู่ออฟฟิศไหมครับ มันมีของเข้าไปแช่แข็งมีของแช่แข็งครับ โอเค ครับผมครับ เอาแล้ว ทำไมนิ่งแล้วอ่ะ ออกไปนานแล้ว เออปล่อยมันปล่อยแล้ว โอ้ยเสียดาย มัวแต่สายเข้า <laughs> คุยกับคุณมนต์พอดี โอ้ เออ เออ โอ้โหมันลากไปนู่นเลยครับ ผมมัวแต่ไอ้ติดสายอยู่แล้วก็มัวแต่คุยมัวแต่ตั้งกล้องด้วย โอ้ย เสียดาย เอาใหม่ครับแห้วแล้วไม้แรก
ปลาขึ้นมานะ
<laughs> เอ็นขาดฟรีแล้วคืออัดขนาดนั้นนั่นน่ะไอตัวนั้นน่ะพอได้ตัวขึ้นใหม่เนี่ย
บายบาย
อุ้ยลุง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 ไปแล้ว ไม่ไม่ไม่โดนหรอก
บายบาย
เอาเร็วเอาเร็ว ไม่ใช่คายแล้วเหรอ ยังอยู่ไหมเนี่ย มันไปครับ ย้ำย้ำ ย้ำ ย้ำ โอ้ยไปนู่นแล้วไม่ยอมมา ไปวิ่งบนรถ โอ้ย ตัวไม่ใหญ่ครับ ไปสองโล ไม่ต้องแล้ว <laughs> ลากขึ้นแล้ว นี่ครับ ย้อนแสง มาแล้ว นี่ครับ กระพงไซส์ สองเกือบสามโลครับประมาณสองโลเจ็ดสองโลแปด เป็นคำครับ หาปลาเหยื่อยังไม่ได้เลย เดี๋ยว ตั้งแต่ น้าใจลงเบ็ด ไปเนี่ย เข้าเข้าของน้าใจนี่สองตัวครับ ตัวแรก ลากไปแล้วก็น้าใจปล่อยนานไปไม่ใช่ <laughs> มัวแต่คุยโทรศัพท์อยู่ คุยโทรศัพท์เสร็จก็มาตั้งกล้องอีกปลามันก็เลยปล่อยก่อนครับ มันอมแล้วก็วิ่งแต่ตัวแต่ตัวที่สองเนี่ยที่น้าใจเอาขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย เขาคาบเหยื่อแล้วโดนเบ็ดเลย โอ้วิ่งออก ลอกฟังเสียงลอกเพราะๆเลย สองแต้มครับของลุงอำนาจก็ เข้าสองที มีผิดคิวตัวแรกตัวที่สองนี่กัดแบบ มันวิ่ง วิ่งใส่เหยื่อแล้วเหยื่อมันวิ่งอย่างนี้ กระโดดตู้มเลยกัด กระชากออกไปแล้วก็ปล่อย เสียดายครับตัวนั้น แป๊บเดียวอ่ะจากจังหวะที่มันโฉบ โฉบของลุงนะ เสร็จแล้วก็ของผมก็เล่นเลยผมก็ได้ตัวแรกเลย ก็ลงไปใหม่แล้วแต่ปลาหายากครับปลาเหยื่อหายากมากเลย เฮ้ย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 วิ่งแปลกๆเว้ย วิ่งแปลกๆ จมปึ๊บไปเลยดิ เลยพ่นมุดน้ำเข้าไปเลย ดูของนาเขาดิ <laughs> โอ้โหทั้งกุ้งทั้ง ปลาไอ้นี่ก็ดี เพียบเลย
เหยื่อไม่มีเลย
โอ้โหเยอะนะนี่
เหยื่อไม่มีเลย
เยอะมากเลย เราดูอีกอันหนึ่ง
อันนี้ก็เยอะนะ เข้าดีแต่ไม่เท่าไหร่บอล
อืม บ่อหนึ่งไม่เท่าไหร่ บ่อที่สองเนี่ยเยอะ
มันจะได้สองบอลไหนมา
กุ้งอะครับก็นี่เลยนี่ ไหนดูดิ
นี่ไง
โอ้โห ยกยกหน่อยดิลงให้ให้มันลงก้นดูดิ
แค่นี้เอง
โอ้โห ป๊าด ไม่ใช่น้อยๆ
อ้าวเฮียแล้วแกะไม่ออก
อืม นี่อันนึงพี่น้องเอ๋ย ดูดิ นี่ เขย่าเขย่าให้ลงก้นดูดิกุ้งหมดนะครับเนี่ย นี่ย้อนแสงนี่นี่ กุ้งฝอยหมดเลยครับนี่อยู่ในก้นมันนี่ โอ้โห พวกโพมังมุงบักแตง ที่บอลสอง
กินจนได้นะ นนตัว ยังอยู่นั่นอีกตัวยังไม่ได้ขึ้น ใช้เดียวกันเลย เฮ้ย อันนั้นใหญ่กว่า อันนี้ใหญ่กว่าอีก
ผลงานของผมครับตัวนี้ ส่วนของ ลุงอำนาจอยู่ในน้ำครับ อยู่นี่ครับของลุง ดึงเสาจนจะล้มอยู่แล้วนี่เสานี่ ครับ ของลุง ตัวบอกใหญ่ อันนี้มันตาย จมน้ำตายแล้ว
จมน้ำลึก
จมน้ำตายไปแล้วปลา
ใจเสาะที่ผายเลย ไปวันนั้นเลย
อืม ก็เลยว่าจะ
เอ้าเฮ้ยอ๋อหน้าดิน ถึงว่า มองไม่เห็นทุ่นเลย
ก็เลยว่าจะปิดกล้องล่ำลากัน หรือถ้ามีอะไรช็อตเด็ดๆอะไรก็จะถ่ายให้ลงอีกนะครับ เผื่อจะมีปิดท้าย
เดี๋ยวจะมี
แต่
น้องสุดท้อง
อืม แต่ผลงานรวมเนี่ยก็วันนี้ก็ได้สองตัวครับ ผมตัวหนึ่งลุงอำนาจตัวหนึ่ง เข้ากันคนละสองทีณเวลานี้นะ <laughs> โอเค เราทยอยเก็บ
โอ้
อุปกรณ์ครับ
ปลาหมูมั้งอ่ะ
มันก็ น้าเขาดักกุ้ง
เอาก็กุ้งไม่ต้องเหลือแล้ว
ดักกุ้ง กุ้งเข้าดีเข้าเยอะมากเลยดูดิ เออ อ่ะโอเคครับผม
ผมได้
ขอบคุณครับ
สองโลด้วย
ขอบคุณ ที่รับชมเป็นกำลังใจให้กับน้าชัยนะครับ วันหน้า เรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับขอบคุณครับมันหมานร่ำๆรวยๆทุกคนนะครับ จวดขนาด สีสันพี่น้องเอ้ยผ่าน ส้มตำกุ้งสด
แซ่บแซ่บ
พร้อมทั้ง ต้มเนื้อขมๆพี่น้อง ส่วนกำไฟทั้งนี้ก็ ย่างปลาครับผมเนี่ย เดี๋ยวรอปลาสุกเข้ามากินข้าวน้ำกันครับ